ปรับที่หม่องจอดรถพี่น้อง
ใช้ตัวมือเอาส้วมเอาอันท่อลงน่ะ น้ำบ่ออก
เส
นี่แล้ว
โอ้ หอบอีหยังมาเนาะบัดนี้
โอ้ เพิ่นมีแนวคนเพราะเพิ่นว่า
โอ้ เครื่องมือครบแท้วะ โอ้ ช่างใหญ่ ช่างใหญ่
โอ้ย โอ้ย นี่มันไงมันได้จับ มาอีกที ครับ มา ของผมนั่นแล้ว เดี๋ยวมาพี่ เริ่มไปดู อันนี้คือขึ้น
ได้หยังมาเนี่ย
หาเตาก่อนมัน
เป็นหยัง
ไฟมันลุก
โอ้ เบิดเวียก ทีมงานอึดเวียก ไม้สูงกันเด้
ถึงไหม ตลับเมตรไหม
ลุกแล้ว ลุก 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 ไปลุก
ขีดไว้ไหม
เดี๋ยวจะไปแบกปืนใหญ่มา หนักอยู่เด้
อะไร หยัง อะไร มึงเอาตัวนี้มาก่อน แค่นี้แหละ
มันต้องอาศัยลม
ตัวหนึ่ง
ลุกแล้ว ลุกแล้ว เอ้ย ลุก ไฟลุก คนว่าให้ลุก ไปแบกฟืนใหญ่มาก่อนเรา
ตัดมาทาง ไปตัดมาทาง
เอาได้ฟืนด้นใหญ่มาแล้ว แล้วเราจะทำให้มันเป็นถ่าน ก็จะย่างหมู
อ่ะ ช่างกำลังเฮ็ดอัน
ช่างกำลัง
ต้น เกี่ยวขุดเสา
เฮ็ดสัญลักษณ์ที่ขุดเสา เอาแบบสเปรย์เลยนี่
ลุยบาดนี้ แมคโคร ขุดเสา ลงจอดรถอะ
มันสิบ่ได้เอาต่อรถไฟก่อน
เอาอยู่ตัว มื้อนี้บ่ ร้านเขาบ่เปิด
มันกินแล้วเนี่ย
โอ้ ช่างใหญ่ยืนคุ้มเลยว่ะ ช่างใหญ่ทางการเลย ช่างใหญ่